นะครับพี่
ครับ
โก๊ะบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เพื่อนเล่าให้ฟังใช่ไหมครับ
ไม่ผมเจอกับตัวเองเลยครับ
เจอกับตัวเองเลยเหรอพี่
ครับ
เจอที่ไหนเนี่ย
ก็เจอในวงไพ่เลยครับ
โอ้เอา
ผมนั่งเล่นไพ่กันไงครับ
เดี๋ยวก่อนต้องบอกเด็กๆก่อนว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะ
ไม่ใช่หรอกครับแบบดัมมี่แบบเล่นแบบสนุกสนุกกันนะครับเล่นดัมมี่กันเฉยๆสนุกสนุก
อ๋อเอา อ่ะมาเข้าเรื่องเลยดีกว่าพี่
ไม่แพงไม่ได้เล่นกันกินเงินกันมากมายเล่นกันแบบแก้เครียด
อ้าว อ้าวถ้างั้นย้อนกลับไปครับเมื่อ12ปีที่ผ่านมาใช่ไหม
ครับ
ชื่อเรื่องว่าวิญญาญพยาบาทเรื่องราวเป็นยังไงครับพี่
ก็มีในโมกเพื่อนผมเนี่ยในโมกเนี่ยเหมือนกับก็เป็นผู้ใหญ่กับผมหน่อย
อืม ครับ
เขาทำงานอยู่ปากคลองตลาด
อืม
เขาเข็นผักอะเข็นผักแบบเข็นผักรับจ้างเข็นผักมาขึ้นรถ
ครับ
ตุ๊กๆอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งกลับส่งไปส่งไปอย่างเงี้ย
ครับพี่ อือฮึ
แต่เขาเป็นคนแบบชอบนั่งเล่นสนุกสนุกดัมมี่อะไรเงี้ย
ครับ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับพี่
เนี่ยเขาก็มาเล่นกับผม
อ่า
ก็เล่นสนุกสนานก็ทีแรกก็เล่นอีกแถบหนึ่ง
ครับ
ไม่ได้เล่นแถบหลังกูดังนะครับ
อืม
ทีแรกก็เล่นแถบนู้นและอีก2-3 วันก็เปลี่ยนมาเล่นแถบหลังกูดัง
อ่า
หลังกูดังเนี่ยวัดมันอยู่ในวัดดังอ่ะย่านพันนกอะครับ
ชื่อวัดไม่ต้องบอกนะครับพี่
ครับผมไม่บอกครับ
อ่าได้
เนี่ยก็นั่งเขาก็นั่งเล่นแต่วันนั้นอ่ะเขาเล่นปุ๊บเนี่ย เขาจะต้องกลับไปเข็นผัก
ครับ
ที่ปากคลองตลาด
อืม
ประมาณตี 2
อืม
ตี 1 กว่าเนี่ยเขาเลิก ปุ๊บเขาต้องเดินกลับเขาเดินออกไปเนี่ย ผ่านหน้าวัดเนี่ยจะไปหน้าวัดเนี่ยเขาจะต้องผ่านหลังกูดังนะครับ
ครับ อืม
ผ่านหลังกูดัง
ครับ
แต่นี่ตรงหลังกูดังนะมันมีต้นตะขบ
อ้อ
กับต้นหูกวาง
ครับ
พอเขาเดินไปเรื่อยเขาก็เดินเขาเรื่อยเดินแต่ไฟมันมืดนะครับ
อืม
มันไม่มีไฟอะครับแถวนั้นน่ะ
ครับ
พอเดินผ่านปุ๊บ ผ่านต้นตะขบปุ๊บ
อ้อ
เสียงดังตับ
อ้อ
เขาก็หันไปดู
ครับ
หันไปมองอ๋อไม่มีอะไรเสียงมันดังตับเหมือนคนโดดลงมาจากต้นหูฟางอะครับ
อ้ออ้ออ้อครับพี่
ครับพอโดดลงมาปุ๊บเขาก็ไม่คิดอะไรนะครับเขาก็เดินของเขาไปเรื่อย
อืม อืม
เดินไปถึงหน้าวัดยาง เดินไปถึงหน้าวัดเสร็จปุ๊บเขาก็ ไม่คิดอะไรเขาเรียกแท็กซี่
อ้อ
เรียกแท็กซี่ปุ๊บเขาก็นั่งหน้าเลยโดดขึ้นนั่งหน้าเลย
ครับ
ก็เขาไปของเขาคนเดียวนะครับ
อืม
พอเขานั่งหน้าปุ๊บเขาแท็กซี่คันนั้นก็ออก พอเริ่มขับไปปุ๊บ แท็กซี่เขาก็มองกระจกข้างตรงกลางเนี่ยมองหันเห็นไปไงเห็นข้างหลังนะครับ
อ่าอ่าอ่า
พอเห็นข้างหลังปุ๊บ เขาก็ถามว่าอ้าวพี่มากับเมียทำไมพี่ไม่นั่งข้างหลังล่ะ
อ้าว เออ
นายโมกเขาก็บอกว่า พี่
เออ
มาของผมคนเดียวพี่พูดอะไรของพี่เนี่ย
ครับ อืม
ผมมาคนเดียว แท็กซี่ก็ถาม พี่อย่าพูดเล่นกับผมนะ
เออ
เขาก็บอกพี่ผมมาคนเดียวจริงๆพอมาคนเดียวปุ๊บเขาบอก
ครับ
พี่อย่าพูดเล่นเขาก็ย้ำอีกนะว่าพี่อย่าพูดเล่นกับผมนะ
อ๋อ
ในโมกเขาบอกผมไม่ได้พูดเล่นผมพูดจริงๆอย่างนั้นพี่นั่งเฉยๆนะ
ครับ ครับ อ๋อ
เขาบอกพี่นั่งเฉยๆในโมกเขาก็นั่งเฉยปุ๊บ
ครับ
แท็กซี่คันนี้
เออ
เขาก็พูดเลยเขาพูดของเขาคนเดียวแล้วทีนี้
ครับ
เดี๋ยวมึงลงไปเลยนะ
เฮ้ย
ไม่ลงมึงไม่ลงไปเนี่ยเดี๋ยวมึงเจอกูแน่
เออ
แต่ผู้หญิงที่นั่งข้างหลังเนี่ยท้องกลม
อ่า
มองเขาตาแบบเขียวผีอะครับ
ครับ
ผีอะ
เออ
แต่แท็กซี่เนี่ยเขาเห็น
ครับ
แท็กซี่เนี่ยเขาเก่งเขาไม่กลัวด้วย
อืม
โอ้เขามองตาเขาเหม็งเลย
ครับ
แท็กซี่เขาก็ไม่กลัวเขาบอก เดี๋ยวมึงไม่ลงไปนะมึงเจอกูแน่
เออ
กูไม่กลัวมึงหรอก
เออ
เดี๋ยวกูจะกรวดน้ำฟ้ามขัน
เออ
แล้วเขาด่าคำหยาบๆมาก
เออ
ด่าคำหยาบๆเลยด่าเสียหายเลย
เออ ครับ
ด่ามาก ก็ถึงไฟแดง
ครับอ้อ
พันนก พอถึงไฟแดงพันนกสี่แยกพันนกเขาจอดติดไฟแดง
อืม
เขาก็ด่าอยู่นั่นน่ะ
อ้ออ้อ
คุณโมกเนี่ยฝ่ายในโมกเขาก็มองหน้าแท็กซี่
อ้อเข้าใจ
เขานึกว่าแท็กซี่เนี่ยบ้า
เออเออ
เขาก็ไม่รู้อ่ะเขาพูดคนเดียวเขาบ้า
เออ
แท็กซี่เขาด่าอยู่นั่นน่ะด่าไม่หยุดเลย
ครับ
ด่าหยาบ รับรองไม่กลัวมึงแน่กูกรวดน้ำปั้มขันจริงๆด้วย
อืมอืมอืม
เดี๋ยวกูจอดรถนะมึงลงไปเลยนะ
เออ
อย่างเงี้ย
ครับ
เดี๋ยวมึงไม่ลงมึงเจอดีกูแน่กูไม่กลัวมึงหรอก
เออ เออ
พูดอย่างเงี้ย
ครับ
คุณโมกเขาก็มองเขานึกว่าคนนี้บ้าแท็กซี่บ้าเปล่าวะ
อ่าฮะ
เขาก็มอง เขาก็ลงเมื่อใจแท็กซี่คนนี้บ้าเปล่าแต่ไม่อย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวกูจอดหน้าวัดวิเศษมึงลงไปเลยนะ
เออ
มึงไม่ลงเดี๋ยวมึงเจอกูแน่
ครับ
เขาก็ขับไปถึงวิ่งมาพอไฟแดงไฟเขียวปุ๊บเขาก็ขี่ออกจากพันนกขี่ไปถึงพอถึงหน้าวัดวิเศษเนี่ยเขาจอดซ้ายหน้าวัดวิเศษปุ๊บประตูหลังเปิดปั้ง
เฮ้ย
ปิดปั้ง
เปิดเองเหรอ
เนี่ยในโมกเนี่ยในโมกอ่ะ นั่งขนลุกเลย
ครับ
นั่งขนลุก
อืม
เฮ้ยโห มันจริงเหรอเนี่ย
ครับ
มันจริงเหรอเนี่ย พอรถออกประตูปิดปั้งรถแท็กซี่ออกปุ๊บ แท็กซี่คนนั้นก็บอกว่า ถ้าเผื่อคุณนั่งข้างหลังคุณตาย
ทำไมอ่ะ
แท็กซี่คันเนี้ยคนเนี้ยเขาบอกคุณโมกอะ โมกเนี่ยพี่ถ้าว่าพี่นั่งข้างหลังเนี่ยพี่ตายแน่
เออเออ
มันเอาแน่
เออ
รู้ว่าคนที่นั่งคนที่มาตามพี่มาเนี่ย
เออ
ผีตายท้องกลมด้วย
เออเออ เหรอแล้ว
ในโมกเขาขนลุกเลย โหพี่ผมไม่รู้จริงนะแท็กซี่เขาย้ำเนี่ยเทื่อพี่นั่งข้างหลังพี่ตายจริงๆนะ
เออ เออเออ
ผมไม่ได้พี่นะ
เออ
ก็ไม่งั้น
อืม
ก็ขับปุ๊บพอไปถึงปากคลองตลาดปุ๊บ เขาก็จอดเขาเข็นผักของเขาตามธรรมชาติ
ครับ
พอเข็นผักเสร็จปุ๊บ เขาเลิกจากเข็นผักปุ๊บเขาก็กลับมาที่ผมอีกที่พวกผมเนี่ย
อ๋อ ครับ ครับ
พวกนั่งกันอยู่เนี่ยนั่งเล่นไพ่กันอยู่สนุกสนานเขาก็เล่าให้ผมฟัง
อืม
เขาก็เล่าให้ผมฟังเลยว่า เฮ้ยนี่เว้ยเมื่อคืนนี้ไปกูเจออย่างเงี้ย
เออ
มันเป็นไปได้ไงวะ
เออ
กูทีแรกไม่เชื่อเขาหรอกนะ
ครับ
กูยังบอกกูนึกว่าแท็กซี่คนในบ้า
อืม
ที่ไหนได้อะประตูหลังเปิดเองแล้วปิดเองอ่ะ
เออ
เขาบอก โอ้ยผมบอกเออจริงเหรอโหเป็นไปได้ไงเนี่ย
อืม
โหแล้วแท็กซี่บอกผมว่าไงรู้ป่ะ
เออ
บอกผมว่า ถ้าเบื่อคุณนั่งหลังคุณตาย เขาพูดกับผมอย่างเงี้ย
ไม่แล้ว
ในโม่เขาก็เล่าให้ผมฟังอย่างเงี้ย
พี่โก๊ะ แล้วแท็กซี่ได้บอกว่าทำไมเขาถึงจะเอาชีวิตคุณโมกอะฮะ
ฮะ เดี๋ยวพี่ฟังผมเนี่ย
อ่าได้สิ
ไม่รู้เหมือนกันเหมือนคนดวงขาดอะพี่
ครับ
เหมือนคนแบบดวงตกอะดวงขาดอะ
อ่า ครับ
ชะตาขาดอะ คนไม่ชะตาขาดนะเขาจะไม่ตามหรอกนะ
อ่า
เขาตามไม่ได้หรอก
ครับพี่
และสรุปเป็นยังไงรู้ไหม
ยังไง
พออีก 3-4 วันเท่านั้นเองอ่ะ
อืม
เขาจะต้องกลับบ้าน
ครับ
เขาก็กลับปทุมเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์นะกลับปทุม
อืม
ขับไปปทุมเท่านั้นเองอ่ะพี่เอ้ยรู้ว่าพี่รู้ว่าเป็นไง
เป็นไง
ร่างเขาแหลกเลยพี่
โอ้โหคุณโมกเนี่ยนะ
แหลก10 ล้อแม่งบดร่างแหลกเลย
ครับ
แล้วมอเตอร์ไซค์ก็เละที่เขาขี่ไปน่ะ
อ๋ออ๋อ
ร่างเขานี่แหลกไม่เป็นชิ้นเลย
อ๋อ
พวกผมนี่นั่งขนลุกเลยโอ้โหเป็นไปได้ว่ะเป็นไปได้จริง
ครับ
เขานั่งเล่นอยู่กับผมเนี่ยแล้ว 3-4 วันเขาต้องกลับบ้าน
เดี๋ยวนะสรุปแล้วคุณโมกเสียชีวิต
ตายครับ
เออ
แท็กซี่เขาทักแล้วแท็กซี่คนนี้เก่งแท็กซี่คนนี้มีของดี
ครับ
ไม่งั้นเขาไม่กล้าหรอก
อืม แล้วหลังจากนั้นยังไงต่อพี่
เขาก็เสียชีวิตไงแล้วก็
อ๋อ
มาเผาแถววัดยางอ่ะเอ้ยแถววัดครับ
อ๋อ ครับ
เผาที่วัดที่ผมแล้วผมก็ไปกัน
ครับพี่
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยพี่ผมก็งงเหมือนกัน
อืม เรื่องราวทั้งหมดก็ประมาณนี้นะคือเหมือนเนี่ยวิญญาณของผีผู้หญิงที่ตายท้องกลมเนี่ยตามคุณโมกมา แล้วก็พี่แท็ก
ครับ